สวัสดีครับ วันนี้ว่างๆนะครับ ก็เอารองเท้ามาตากนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงโควิดนะ ไม่ได้ทำอะไรนะ จะแบ่งเป็นตอนๆนะครับ สั้นๆวิดีโอคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยว ขอลากโต๊ะมากัน สักครู่นะครับ จะได้นั่งสะดวกสะดวกหน่อย อันแรก นี่เลยนะครับ ClimaCool เว้น M นะครับ ที่เคยรีวิวไว้ นะครับ ทบทวนกันหน่อยเนาะ นี่ กระดาษก็เป็นลายนี้นะฮะ กระดาษสวยนะครับ รองเท้า ยังใหม่นะครับ ไม่ได้ใส่เลย สวยงามมากนะฮะ ห้ามใส่ย่ำน้ำนะครับ เพราะเป็นรูนะครับ มันเป็นรองเท้าแบบ ซัมเมอร์ระบายอากาศนะฮะ หาซื้อค่อนข้างยากนะ อันนี้ ไปต่อเลยนะฮะ Energy Cloud นะครับ Energy Cloud 2 คือตัวนี้ ไม่ค่อยใส่เช่นกัน สี Navy Blue นะครับ กรมท่า คือกลัวเก็บไว้ในกล่องแล้วมันจะแบบ ไม่ได้รับอากาศเอามาโดนอากาศบ้างนะฮะ รู้สึกว่าเชือกจะเปลี่ยนนะ อันนี้เปลี่ยนเชือกนะครับ เชือกจริงๆจะอยู่ในนี้เนาะ เชือกจริงๆเขาจะเป็นอย่างนี้ รีแบนๆนะฮะ กระดาษก็ไม่มีอะไรนะ เป็นตัวอักษร Adidas นะครับ ใส่สบายนะครับ อันนี้ ต่อไปเลย SC Premier เนาะ อ่านเป็นภาษาอังกฤษก็ Premier นะฮะ อันนี้ใส่ลดไซส์นะครับ อันนี้ใส่เป็น 9 US ทั้งที่ ปกติใส่ 10 เป็นรองเท้าที่ทำออกมาแล้ว ห้ามซื้อ พอดีนะครับ ตัวนี้ห้ามซื้อพอดี อันนี้ไม่รู้เคยเอามารีวิวแล้วกันนะ ห้ามซื้อพอดี ต้องลดไซส์1ไซส์นะฮะ ปกติผมใส่10นะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู สักครู่นะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ อันนี้คือเป็นรองเท้า ไม่รู้หนัง ไม่แน่ใจว่าหนังแท้หรือหนังเทียม แต่คิดว่าน่าจะหนังเทียมนะ คือค่อนข้างดูลูกคุณหนูนะครับอันนี้เป็นผ้าใบกึ่งหนัง ดูดีเลยคนที่ชอบแต่งตัวสไตล์เนียบๆให้ดูคุณชายดู มีสตังค์เนี่ย ผมว่าอันเนี้ย เหมาะ แต่ไม่ค่อยได้ใส่นะครับอันนี้ซื้อต่อเพื่อน800 บาท แต่ในใจคิดว่าเพื่อนซื้อถูกมากกว่านี้มา มากกว่านี้นะเพราะว่าคนที่ขายนี่ค่อนข้างเป็นคน เขาไม่ขาดทุนอ่ะ บวก1 บาทเขา ก็คิดนะฮะ ก็สวยนะครับเห็นไหม สวยมากอันเนี้ยอย่าลืมนะครับต้องลดไซส์นะถ้าไปเจอ ยังมีขายอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวถอดออก จากพรีเมียร์นะฮะก็ไปที่ อันนี้ ยุงยัง96ยุงหรือยังเอาให้แน่นะฮะยุง96นะครับ อันนี้เลย เปลี่ยนสายนะฮะ สายจริงอยู่เนี่ย หาทำนะครับ อันนี้ต้องลดไซส์ครึ่งหนึ่งเช่นใส่10 US ต้องลงมาที่9ครึ่ง US นะฮะ เพราะรองเท้าค่อนข้าง ข้างหน้าหลวม อันนี้เป็นสีดำ มีเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับตามสภาพแวดล้อมของหมู่บ้านนะครับ ตรง นี้ คล้ายๆอะคริลิกนะฮะไม่แน่ใจเป็นอะคริลิกหรือเปล่านะ ใส่สบายนะครับ อันนี้ดูแบบ ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ ดูไม่หรู ใช้งานได้แบบทั่วๆไปนะฮะ เห็นไปรษณีย์ใส่นะครับเลยซื้อตามไปรษณีย์นะฮะ ก็ไม่มีอะไร ต่อไปไปที่เหมือนเดิมนะฮะ ยังยุงนะฮะ96ชุซึมนะฮะ ลดไซส์เหมือนกัน ตระกูลเดียวกันนะฮะ ดำสายเขียวมิ้น มีคลิปเขียวอ่อน นะครับ ใส่9ครึ่งเหมือนกัน จริงๆใส่10นะ ข้างหลังพลาสติกหรืออะคริลิกไม่รู้ ตรงนี้ก็เหมือนกัน รองเท้าสภาพดีนะครับไม่ได้ลงขายนะครับเอามาให้ดูเฉยๆใส่สบายเหมือนกันอันนี้นะฮะซื้อได้เลยนะครับราคาน่าจะ ลง อันนี้ไม่แน่ใจว่าสะท้อนแสงหรือเปล่าเหมือนจะสะท้อนแสงนะ เหมือนจะสะท้อนแสงนะครับ ของแท้นะครับ7 นาทีแล้วนะฮะไปที่ พอร์ต S 3.1 นะฮะ พื้นเป็นสองส่วนนะฮะ พื้นเป็น แบบนี้ ชื่ออย่างเป็นทางการเรียกว่าอะไรนะผมเรียกพื้นแบบโฟม ที่เขาฮิตกันนักกันหนานะฮะก็สักหน่อย อันนี้ซื้อมา จากที่ใดจำไม่ได้อ้อ Adidas เมืองทอง Outlet นะฮะ ใส่สบายนะฮะอันนี้ไซส์10 US นะ ตรงไซส์นะฮะอันนี้ตรงไซส์เลย ตรงไซส์เลย ควรใส่ถุงเท้าสีดำนะฮะควรใส่ถุงเท้าสีดำ ข้างใน สีน้ำเงินน้ำเงินคล้ายๆพวกเหมือนเราปากกาหมึกซึมอะฮะน้ำเงิน สวยงามนะครับ เดี๋ยวนะครับเบรกนะมีเสียงเข้า มีเสียงเข้าต่อกันเลยนะครับเสียงไปแล้วนะ อันนี้นะครับ CF Superflex TR เป็นรองเท้าคู่แรกๆที่กลับมา เก็บรองเท้าอีกรอบหนึ่งไม่ได้เก็บนะฮะหมายถึงว่าหลังจากไม่ได้ซื้อรองเท้านานมากนะครับหลังจากที่กลับจากต่างประเทศแล้วก็ไม่ได้ซื้ออะไรรองเท้าอะไรเลยคือขายไปหมดรอบหนึ่ง80กว่าคู่นะฮะ อันนี้กลับมา ก็คือตัวนี้ จริงๆสายเป็นสีส้มนะครับ สายเป็นสีส้มแบบนี้ตัดดำสวยมากแต่ไม่รู้เอาสายไปใส่กับ รุ่นไหนอันนี้ ของจริงจะเป็นสีน้ำตาลนะฮะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาล แล้วตรง3ขีดเนี่ยนะฮะเป็นเทาอมเขียวนะครับผม ใส่สบายนุ่มสำหรับคนที่ชอบนุ่มๆนะฮะ มันจะมีความยวบนิดนึงประมาณ 20% นะฮะ ใส่ออกกำลังกายน่าจะได้นะครับ Cloudfoam นะครับ Cloudfoam มันแถมพวงกุญแจมาให้ด้วยนะอันนี้สวยอันนี้ซื้อราคาเต็มนะเสียดายซื้อที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับตอนนั้นยืมเงินคุณพ่อซื้อนะฮะเพราะอยากได้มาก แพงพอสมควรนะฮะใส่ตรงไซส์นะครับ มันมีสีอื่นแต่เราอยากได้สีนี้นะสวยมาก beautiful มากนะครับ เผอิญไม่ชอบใส่สีส้มนะสั่งสายแบบนี้มาจากจีนนะประมาณ10 บาท คุณภาพดีมากเห็นไหมอ้วนเลย สายเขาก็เป็นอย่างเงี้ยกลมๆอ้วนๆอย่างเงี้ย นี่ใส่สวยนะครับพื้นอย่างเงี้ยนะอันนี้ใส่พอสมควร ก็ แต่ยังไม่สึกนะครับอันนี้นานนะ กลัวจะหลุดจะร่อนก็ไม่หลุดนะ ต้อง โควิดเลยไม่ได้ช่วงโควิดเลยไม่ได้เอามาใส่นะครับ นะก็ดูรวมๆแค่นี้นะครับ10 นาทีแล้ว เดี๋ยวก็จบนะครับก็ อันนี้เป็นไม่ต้องมีสตูดิโอเลยทั้งสิ้น ให้ดูโดยรวมนะครับ บางอันจะเห็นแล้วแล้วมีบางอันที่ยังไม่เห็นนะเดี๋ยวจะมีในตอนต่อไปนะครับ รองเท้าไม่เยอะนะฮะน้อยจัดว่าน้อย อันนี้ชอบนะครับที่ชอบก็คืออันนี้นะฮะ อันนี้ แล้วก็อันนี้3อันนะครับ ไปเลย ขอจบวิดีโอคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ